กับชุดการแสดงจากโรงเรียนอนุบาลกิติเวชครับ เล่าสู่หลานฟัง
นั่งเบิ่งเทียนชัย ที่จุดไว้หน้ารูปในหลวง หลานน้อยมาทวงว่าเป็นอย่างนา จึงร้องไห้ เช็ดน้ำตาบ่ทัน จักสิบอกหลานว่าจังใด ตั้งแต่ในหลวงจากไป หัวใจก็จุกน้ำตา ชาตินี้เกิดมาก็ท่องคำว่าทรงพระเจริญ แม่พ่อพาเอิญพระเจ้าอยู่หัวกราบไหว้เด้อลา คนไทยทั้งแผ่นดินนี้ บารมีในหลวงรักษา กอดหลานเบิ่งรูปข้างฟ้าบ่ฮู้น้ำตาเพลอมาตอนไหน สิบอกฮักจังใดบอกรักอย่างไรให้พ่อได้ยิน เสียงร้องไห้ของคนบนดิน ได้ยินถึงฟ้าหรือไม่ สิทำความดีรักษามัคคีที่พ่อสอนไว้ เป็นวิธีบอกรักส่งไปถวายองค์พ่อบนสวรรค์ เล่าสู่หลานฟังบอกรักดังดังด้วยการทำดี รักพ่อแบบนี้ช่วยดึงใจพาไทยข้ามผ่านที่ในหลวงท่านทรงห่วงใย คืออยากให้คนไทยรักกัน หากเรารักพระองค์ท่านก็ต้องช่วยกันตามรอยความดี สิบอกฮักจังใดบอกรักอย่างไรให้พ่อได้ยินเสียงร้องไห้ของคนบนดิน ได้ยินถึงฟ้าหรือไม่ สิทำความดีรักสามัคคีที่พ่อสอนไว้ เป็นวิธีบอกรักส่งไป ถวายคุณให้พ่อบนสวรรค์ เล่าสู่หลานฟังบอกรักดังๆด้วยการทำดี รักพ่อแบบนี้ช่วยดึงใจพาไทยข้ามผ่านที่ในหลวงท่านทรงห่วงใย คืออยากให้คนไทยรักกัน หากเรารักพระองค์ท่านก็ต้องช่วยกันตามรอยความดี หากเรารักพระองค์ท่านก็ต้องช่วยกัน รักษา
สวยงามมาก นิ่งมาก ปรบมือสิครับพี่น้องครับ จบแล้ว โอ้นิ่งจริง ๆ ครับโอ้สุดยอดสวยงามมาก เพลงช้าๆนี่ผมเกรงใจ ถ้าให้เล่นสองรอบนี้กลัว น้องๆจะ